สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป random นะคะ คลิป random นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเออไพ่ที่เปิดวันนี้นะคะ ได้ไพ่อะไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะก็เป็น Ace of Cup นะคะ เรามาดูคำคำเอ่อคำทำนายกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นไพ่คำแนะนำนะคะ First Quarter Moon นะคะ in Sagittarius นะคะ ส่วนอันนี้เป็นไพ่ Trust นะคะ ความเชื่อนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลังเนาะ อันนี้ก็วางไว้ก่อนเนาะ อันนี้เราเปิดไพ่เป็น Ace of Cup แล้วนะคะ Ace of Cup นะคะก็จะ ก็จะเป็นไพ่ของการริเริ่มนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ หรืออาจจะช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีไอเดียที่คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ คิดมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใบต่อไปนะคะ Page of Pentacle นะคะ Page of Pentacle นี้นะคะ ก็เป็นไพ่ของการเอ่อได้รับโอกาสนะคะ หรืออาจจะเป็นทรัพย์สิน หรืออาจจะเป็นสิ่งของนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของการเฝ้ารอโอกาสนะคะ การที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ เอ่อเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโปรเจกต์อะไรที่จะให้ทำนะคะ ใหม่ๆนะคะ ไปต่อไปนะคะ Seven of Pentacle นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการแบบว่าเมื่อเพื่อนๆนะคะ มีโปรเจกต์ได้ทำแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เก็บเกี่ยวผลเหมือนกับที่เอ่อคนที่เขามองดูผลผลิตในในไพ่นี้นะคะ ที่เขามองนะคะ ก็เขาก็จะมองผลผลิตว่าเติบโตไปได้แค่ไหนแล้วนะคะ เป็นการรอเก็บเกี่ยวผลผลิต หรืออีกความหมายหนึ่งก็คืออาจจะมีโอกาสเข้ามาได้ในในหลายช่องทางนะคะ ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ ไพ่ต่อไปนะคะ The World นะคะ โอ้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็โอกาสอันนี้นะคะ ก็อาจจะมาจากเอ่อต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างประเทศนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับการทำอะไรที่เป็นการสื่อสารกับต่างชาตินะคะ ออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นการแบบว่าทำอะไรที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเอ่อออนไลน์นะคะ การใช้ภาษาการสื่อสารในการใช้ภาษานะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ ก็เป็น Two of Cups นะคะ โอ้ ดีมากเลยนะคะ แล้วก็นะคะ อาจจะมีการนะคะ ได้พบเจอหรือว่าได้ติดต่อสื่อสารกับเอ่อ ค่ะได้ติดต่อสื่อสารกับใครนะคะ หรือ อาจจะมี คนเข้ามานะทำความรู้จักจนพัฒนากลายเป็นความรักได้เลยนะคะ Two of Cups นี่ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นคู่รักนะคะ คู่แท้นะคะ อ่าอันนี้มาดูไพ่สำรับหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น Judgment นะคะ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment ก็ บอกกับเรานะคะว่า ถึงเวลาของการที่เปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่รอการเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ ก็ไพ่ Judgment นะคะออกมาบอกแล้วนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้มีการริเริ่มนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นไพ่ Justice นะคะ Justice นะคะ ก็เป็นไพ่ของการความยุติธรรมนะคะสำหรับใครนะคะที่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมเลย เราแบบว่ามีเรื่องหรือว่ามีสิ่งอะไรที่เราคิดว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมไหมคะไพ่ Justice ออกมานะคะ ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมอันนั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Queen of Cups นะคะไพ่ Queen of Cups นะคะ ก็จะพูดถึงว่าอาจจะมีคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะก็จะเป็นคนที่แบบมีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็มีความใจดีนะคะ หรือถ้าเกิด เอ่อเป็น ถ้าไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงตัวเราก็เราก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ มีความอ่อนโยนนะคะสำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบนี้ก็อาจจะแปลได้ว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะได้พบรักแล้วนะคะ รักที่มีความผูกพันนะคะ ที่แบบว่าเออมีความรู้สึกว่า คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคู่แท้ของเรานะคะ ต่อไปนะคะไพ่ Six of Cups นะคะ โอ้ไพ่ Six of Cups นะคะ ออกมา อาจจะมีการที่ว่าเรานะคะจะได้สื่อสารหรือได้กลับไปกับ คนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่เพื่อนๆรู้จักมาก่อนนะคะ ที่เคยพูดคุยเคยรู้จักเคยทำความรู้จักมาก่อนนะคะ เอ่ออาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ ที่เข้ามานะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่มาขอแบบว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วไพ่ใบนึงนะคะ Three of Cups นะคะ โอ้ดีมากเลยนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะก็แสดงถึง การเฉลิมฉลองนะคะ การได้เฉลิมฉลองการสังสรรค์นะคะ บางคนนะคะอาจจะได้สละโสดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ ก็เรียกว่างานชิ้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ แบบมีผู้เพื่อนร่วมทีมที่ดีนะคะ แบบเออเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ เอ่อร่วมงานกันได้ดีนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ และไพ่ที่มาตอกย้ำนะคะ ก็คือ believe in your good luck นะคะ ให้เชื่อนะคะว่าคุณโชคดีนะคะไพ่นี้นะคะเป็น first quarter moon in Sagittarius นะคะ แล้วมันสอดคล้องกันด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ Sagittarius นี่ก็หมายถึงการแบบการต่างประเทศนะคะ เป็นการสื่อสาร การเรียนรู้ การศึกษานะคะ และไพ่ใบนี้นะ เอ่อ การ์ด Oracle นะคะ การ์ด Oracle การ์ดแนะนำนะคะ Trust นะคะ ให้คุณเชื่อนะคะ เชื่อ ให้คุณเชื่อนะคะ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ให้คุณเคลียร์ energy นะคะ เพื่อที่จะรอรับสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ แค่คุณมีความเชื่อนะคะ ทุกสิ่งก็เกิดขึ้นได้นะคะ ค่ะสำหรับไพ่ อืมสำหรับ random นี้นะคะ ก็มอบให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เอ่อประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ ความรักนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ